เข้ามาถึงพิธีเรียบร้อยแล้วก็มีหน่วยงานราชการนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนอนุบาลบึงบูร โรงเรียนบึงบูรโรงเรียนบ้านหาดเทศบาลนะครับวันนี้เป็นวันหยุดด้วยแต่ลูกๆและหลานงานลอยกระทงนะครับ สนามของเทศบาลแห่งนี้ก็จะเงียบเหงานะครับมีเฉพาะลูกๆและหลานมาออกกำลังกายมาเล่นกีฬาแต่วันนี้นะครับเราจะเห็นบรรยากาศที่สร้าง สีสันบรรยากาศด้วยพ่อค้าแม่ขายแล้วก็จะมีทางด้านขบวนครับเอาน้ำไปเสิร์ฟลูกๆและหลานหน่อย อ่าเพราะว่าเขานั่งอยู่ตรงนั้นอาจจะเดินทางมาเกือบสองกิโลสามกิโลเนอะจากในชุมชนอาจจะเหนื่อยๆรวมทั้งคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับ อาหารเย็นก็ต้องอดๆหน่อยนะครับเพราะว่า คณะกรรมการนั้นก็พร้อมแล้วนะครับใครที่นำกระทงเล็กมาขอเชิญมาลงทะเบียนนะครับใครที่นำกระทงเล็กมาประกวด มาแข่งขันนะครับขอให้นำกระทงเล็กนะครับได้ นำมาแล้วก็ลง เอาเชิญนะครับจับจองหามุมของตนเองหาสถานที่ตนเองลูกๆจากโรงเรียนมัธยมบึงบูรนะครับคณะครูบุคลากร รับรองไม่ตกแน่นอนครับเย็นนี้ ยกเว้นประมาณหกทุ่มเป็นต้นไปนี่อาจจะแน่นอนนะครับแต่ช่วงบรรยากาศอย่างนี้ กรรมการตัดสินกระทงครับกรรมการตัดสินกระทงเทศบาลสมอนี่เนื้อดาวออกไฟสมอ ครับเชิญครับ
แฟนเก่าของเจ้า ได้ บ่ กระท่อมมุงฟางกลาง อยากอายคนมองแต่ข้าดองจนหน้าจอย หากคือเขาแย่งไปจอยคนเงินน้องวิวาฝากให้ไกลมาเขาพาควัน จากวันนี้ สิ้นหนทางแก้ไข